สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เราก็มาดูราคานะครับที่รายได้ลดลงนะครับ ราคาเครื่องขุด Bitcoin นะครับ เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ช่วงนี้อาจจะออกมาน้อยหน่อยนะ เพราะว่าไปฉีดวัคซีนนะป่วยนิดนึงนะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายได้ตอนนี้กันนะครับ รายได้ตอนนี้ลดลงมาพอสมควรนะครับ ก็จะมีตัวของเอาของ Bitcoin ก่อนนะครับ ตัว ร้อย ที เอช เนี่ย รายได้ก็อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์ครับ จริงๆ รายได้กลับขึ้นมานิดนึงแล้วแหละ แต่ละตัวของ Bitcoin เอ่อเครื่องขุดนะครับ ราคายังลงอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละเครื่องราคาและรายได้เท่าไหร่นะครับ ดูไปดูราคากันก่อนนะครับ ราคาตอนนี้นะครับ แอล เจ็ด นะครับ เก้าพันสามร้อย เอ็ม เอช นะครับ อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน นะครับ ตัว เก้าศูนย์ห้าศูนย์ นะ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน นะ แล้วก็ตัวของ แอล สาม นะครับ Refer อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถ้ามีของในไทยนะครับ ตัวละ สามหมื่น สามหมื่นหนึ่ง นะครับ มีของเลยนะ สามหมื่นหนึ่ง อ่า สาม ทำราคาให้ สามหมื่นถ้วนนะครับ แล้วก็ตัวอื่นนะ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกัน เอ้ย ไปดูรายได้ก่อนนะครับ รายได้ของตัว Asics ตัว Litecoin Dogecoin นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอิงตามตัว เก้าศูนย์ห้าศูนย์ ละกันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์นะ หรือราวๆนะครับ เท่ากับนะครับ ตัวของคูณด้วย สามสิบสาม นะครับ แล้วก็หารด้วย เก้าศูนย์ห้าศูนย์ ประมาณนี้นะ ต่อเดือนก็เท่ากับอันนี้นะครับ คูณด้วยตัวนี้นะ จะอยู่ที่เดือนละ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อย จากตัว เก้าพันสามร้อย นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอปรับทศนิยมหน่อยนะครับ อ่ะแล้วก็ตัวอื่นนะครับ ตัวเอ่อเก้าศูนย์ห้าศูนย์นะครับ ก็อยู่ ห้าหมื่นสี่พัน ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ แอล สาม นะครับ อยู่ สามพันห้าสิบเจ็ด นะครับ ราคาก็ลงมาอยู่ สองพันเจ็ดร้อยห้านะ แล้วก็ตัว Bitcoin บ้างนะครับ Bitcoin ก็จะมีรุ่น เอ็ม สามสิบ เอส เอส สิบเก้า Pro นะครับ J Pro นะ เอส สิบเก้า อ่าตัว Avalon หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสี่หก อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายได้กัน เดี๋ยวผมขอใส่สูตรเข้าไป ขอก๊อปสูตรก่อนนะ เดี๋ยวผมขอดูรายได้นะครับ เจ้าตัว Bitcoin นะครับ ตัว เอส สิบเก้า หนึ่งร้อย ที เอช แล้วกันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์นะ ก็นำ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ใส่นี่นะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ หรือเท่ากับตัวนี้คูณด้วย โอเค หมื่นแปด กว่าๆนะครับ ตัว หนึ่งร้อยหก นะ แล้วก็ตัว หนึ่งร้อยสี่ ประมาณ หมื่นแปดพันสองร้อย นะฮะ ตัว เอส สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ราคาปรับลงมานะครับ อยู่ สามแสนสองหมื่น นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อย ที เอส สามแสนเก้าพัน นะครับ แล้วก็ เอ หนึ่งสองสี่หก เก้าสิบสาม ที เอส สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับ ก็เป็นของ เอ่อ Award Miner นะครับ แรงสุดก็ สามแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งร้อยหก ที เอช นะ อ่า ก็ประมาณนี้ แล้วก็ เอ็ม สามสิบ เอส นะครับ ก็ Award Miner เนี่ย มันจะเป็นชิป Samsung นะครับ ชิปดี แต่ว่าอย่าให้มันโดนความร้อนมากๆ ถ้าเสียมันจะเสียรามนะ แต่ว่าตัว เอ่อ ระบบระบายความร้อนอะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องแนวตั้งนะ ไอ้แนวยาวนะครับ แนวยาว พัดลมสองตัวเท่านั้นนะครับ แต่เป็นพัดลมตัวใหญ่ โอเค มาดูต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็น Bitcoin เหมือนกัน เดี๋ยวผมขอลากลงมาเลย ก็ของที่ซังเซินเจิ้นนะครับเซินเจิ้นก็แสนสี่หมื่นห้าพันตัวหนึ่งหนึ่งสองหก หกสิบแปด ที เอช แล้วก็สามแสนสามสี่นะ อันนี้ของเซินเจิ้นนะครับ เก้าสิบหก ที เอช สามแสนเก้าพันนะ แล้วก็ เอ สิบเอ็ด นะเดี๋ยวไปดูรายได้ของตระกูล Ethereum กันบ้างนะครับ แต่ผมขอลากตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้ก่อนนะ ขอลบ Ethereum ทิ้ง โอเค Ethereum อ่ะก่อนไป Ethereum นะไป Bitcoin ให้หมดก่อนนะครับ พวก เจ็ดสิบสอง ดี เอช หกสิบแปด นะ แปดสิบเอ็ด นะ ของที่เซินเจิ้นก็ราคาตามลำดับเลย แสนห้าสอง แสนสี่ห้านะครับ แล้วก็แสนเก้าเก้านะ อันนี้ของที่เซินเจิ้นนะครับ อันนี้ซ้ำเนาะหกสิบแปด เหมือนกัน ขอลบทิ้ง ลบอันบนแล้วกันนะ ผมขอแยกมาตรงนี้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ดีกว่านะ ตอนนี้เป็น Bitcoin เหมือนกันนะครับ แล้วนี้ก็จะ พวกนี้จะเป็นของใหม่นะครับ คือมีจากฮ่องกงแล้วก็เซินเจิ้นนะ แล้วก็มาดูตัวของ เอ สิบเอ็ด นะครับ เอ สิบเอ็ด ตอนนี้รายได้เท่าไหร่นะ เอ สิบเอ็ด ตอนนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย เอ็ม เอช นะครับ เราคลิก สองพัน มัน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ รายได้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ หรือราวๆนะครับ ขอใส่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ แล้วก็เท่ากับนะตัวนี้ อ่ะ โอเค ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ในรายได้ตอนนี้นะ ก็เรียงตามลำดับเลย what เอ่อ ตัว Jasminer นะครับ ตัวนี้มันจะห้า แรม ห้า จิกนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตามลำดับ ราคาก็ สามแสนสามหมื่น สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ อ่า ราคานี้ก็ถ้าหลายเครื่องก็ทำราคาให้ได้อีกนะ อ่า แล้วก็มาดูตัวของ Use บ้างนะครับ Use ตัวนี้ลดลงมาหน่อยนะครับ ลดลงมา สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ตัว เอ สิบเอ็ด นะ ผมขอลากยาวมาเลยละกัน โอเค อันนี้ เดี๋ยวขอคัดออก อ่ะ ตัวนี้นะครับเป็นเหรียญ Ethereum เหมือนกันนะครับ เป็นตระกูลของ เอ สิบเอ็ด นะครับ ก็ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ได้เท่ากันนะ แล้วก็ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัว เอ สิบ Pro นะครับ แรม แปด จิก สี่แสนสามหมื่น แรม เจ็ด จิก สามแสนห้าหมื่น นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ตัว แซด สิบห้า นะครับ แซด สิบห้า เนี่ย เหรียญมันจะแปลกกว่าชาวบ้านนิดนึง นะ เป็นเหรียญ แซด อี ซี แซด อี เอ็น นะครับ รายได้ของตระกูลนี้ก็จะอยู่ที่ ขอดูให้ก่อน ราวๆสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ หรือเท่ากับนะครับ ขอใส่ตรงนี้เลยละกันนะ คูณด้วยสามสาม หมื่นหกพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคาก็ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะ ตัวนี้ แล้วก็ตระกูล อ่า Bitcoin ทั้งหมดนะครับ อ่า เดี๋ยวขอก๊อปสูตรจากด้านบนลงมาเลยละกันนะครับ อ่ะ ก็ หมื่นหกพัน นะครับ ตัว เอส เก้า เก้าสิบห้า นะครับ สองแสนห้าพัน แล้วก็เครื่องอื่นๆนะ แอล สาม เราเอาเข้าข้างบนแล้วลบทิ้งนะครับ เครื่องอื่นๆก็รายได้ก็จะตามลำดับนะครับ ตัวของ แปดสิบแปด ที เอช หมื่นห้าพัน แปดสิบสี่ ที เอช หมื่นสี่พัน นะ อ่า Whatminer นะ หมื่นสี่พัน หมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็ เอส สิบเจ็ด อ่า Plus นะครับ เจ็ดสิบหก ที เอช หมื่นสามพัน นะครับ ราคาก็ แสนสองหมื่นเก้าพัน นะ แล้วก็ เอส เก้า ไอ สิบสี่ ที เอช สองพันสี่พัน นะ ราคา หมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ตัว Refurbish นะครับ สองพันห้าร้อย นะ ราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อย ประมาณนี้ ถ้าเกิดตัวพวกนี้ถ้าสั่งเยอะนะครับ เราทำราคาพิเศษให้ได้อีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวรายได้ของแต่ละเครื่อง แล้วก็ราคาที่อัปเดตวันนี้นะครับ ก็รายได้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตาม เอ่อ ราคาเหรียญ Bitcoin แล้วก็ราคาเครื่องก็เหมือนกันจะเปลี่ยนแปลงตาม dealer แล้วก็เครื่องที่ทางนู้นเสนอขายมานะครับ อนาคตก็จะมีเว็บนะครับให้ดูรายได้ดูแรงขุดนะครับ แล้วก็ อ่า สั่งซื้อผ่านเว็บได้เลยนะครับ ยิงออเดอร์ตรงส่งฝั่งจีนได้เลยนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เมื่อมีคลิปใหม่นะครับ วันนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ